ตายกันหรือ งั้นแกก็ตายซะเถอะ ไม่เออเออไม่นะ ฉันจะเรียกมนุษย์แอปเปิลมา เรียกยังไงมันก็มาไม่ได้แล้วล่ะ เออเออ โอ้ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนลอยมาดูแอปเปิลมาดีหน่อยวู้ จะสู้แกมาพันนี่เลยเหรอ จะใส่ชุดเกราะให้ดูจะใส่ชุดเกราะเราก็ยิงฉันไม่ได้หรอกนะ นั่นน่ะ อือ แกยิงไม่ได้ยิงตัวโอเคต่อไปตาฉันบ้าง โอเคฉันจะเปิดศึกกับแกแน่นอนเลยเพื่อน แกทำแกทำสไปเดอร์แมนตายฉันก็จะชดใช้สไปเดอร์แมนไม่ ปืนไม่ได้เรื่องเลย ก็ฉันเอาปืนไฟ โอเคก็ใช้ใช้ปืนนี่ลองเผากันดูนะ ไม่ได้หรอกช่วยฉันสิ เผาเผา เผา อ้า ไม่แกหาวิธีกำจัดฉันได้ยังไง ไม่ ฉันรู้วิธีกำจัดแกแล้ว โอเค ฉันจะส่งลูกน้องฉันมาดูซิว่าแกจะรู้วิธีกำจัดลูกน้องฉันไหม เฮ้อแกทำเจ้านายฉันตายแกต้องขับศพฉันไปก่อนโอเคฉันจะขับศพแกเดี๋ยวนี้เลย ลบลบลบ เออไม่นะมันรู้จักวิธีกำจัดเรา เออไม่ เออ พวกเราจะเตรียมการบุกรุกในรูปแบบให้เป็นพวกเราเป็นอมตะนายอาจจะเป็นวีรบุรุษได้แค่แป๊บเดียว บ๊ายบาย จอห์น เออ